ชื่อเหลาบุญประเสริฐที่แปลงนี้ยี่ยี่สิบสามไร่แล้วทำที่แปลงตรงโน้นอีกสิบเอ็ดไร่แต่แปลงโน้นไม่มีปัญหาแปลงโน้นนาดินเหนียว
นี่เนี่ย
แปลงนี้นาดินทรายตอนนี้ก็แห้งอย่างเงี้ยน้ำมาไม่ถึงเนี่ย กู้สิวันพฤหัสเนี่ยจะไปกู้ธกส
ดูเขาสอนทำ submerse เพิ่มเติม
เขายืมเงินเขามาก่อนแล้วในห้าหมื่นน่าจะกู้ธกสใช้หนี้เขา
อ๋อ
ยืมเงินฉุกเฉินเขามาก่อนเงินญาติ
ถ้าไม่มีน้ำก็คือต้องเอา submerse
น้ำเขาไม่ปล่อยมาให้สักทีไม่มีไงแล้วก็ต้องวิทย์บ่อบรรดาลเสมอ น้องชายน้องชายไปซื้อเสมออีกตัวนึงเสมอกินนี่มันเขาว่าสาร
อยากได้น้ำมากกว่าตอนเนี้ย
อ่า
อืม
อยากได้น้ำมากกว่าวัคซีนไม่อยากได้เพราะฉันออกจากบ้านมาก็มานาอย่างเงี้ยฉันไม่ได้ไปชุมชนอะไรอ่ะ
ถ้าน้ำเขื่อนปล่อยมาจะมาคลองเส้นนี้ใช่ไหม ชลประทานเรียก ฝั่งบ้านผมเรียกว่าชลประทานฝั่งตะวันตก
ทางด้านเราเนี่ยทางทางทางด้านสี่เจ็ดแปด น้ำมีน้อยแต่ทำไมสี่เจ็ดหกน้ำมีมาได้ แต่น้ำสี่เจ็ดแปดมันต้องปล่อยมาจากสี่เจ็ดหก เลย
รอบสี่ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน ถ้าบัวเนี่ยจะเปิดน้ำโดยปกติเนาะก็เรียก น้ำโดยระบบ
จะมีชาวบ้าน ทุกคนอยากจะพูด ความเดือดร้อนกับท่านรองนายกเลยค่ะ จะมีชาวบ้านคนไหนพูดไหม
กำลังได้รับความเดือดร้อน จากการทำนาที่ว่าขาดแคลนน้ำ อย่างหนัก นะครับขณะนี้มีบางเจ้า นะครับก็ปรากฏว่าข้าวยืนต้นตาย เนาะ เดือดร้อนมากนะครับเพราะฉะนั้น
อยู่ดูแลเขตวังสำโรงแล้วก็ที่เมื่อกี้ทางกำนันบอกว่าผมจะดูทางตั้งแต่รอยต่อวังว่ากับคลองคูน เจ็ดหกเนี่ยแหละครับคลองคูนลงไปจนถึง บางไผ่หอไก่ เจ็ดหกเนี่ยมันจะสุดทองคลองไผ่เน่าแล้ว
ครับสวัสดีครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ย ตอนนี้ปัญหาคือสามวันนี้จะรู้ผล ไปเลยจะยกแรงมาใช้ดูระบบน้ำ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่คลอง สี่เจ็ดแปด แล้วนะครับที่ชาวบ้านเรียกร้องอยากจะเอาน้ำเข้า นี่คือคลอง สี่เจ็ดแปด นะครับที่ชาวบ้านเรียกร้องอยากให้เอาน้ำเข้านะครับ ชลประทานก็เปิดไปแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไปไม่ถึงปลายคลอง
คลองคูนเมื่อเช้าถึงคลองคูนหมู่หกต้นเขตผมแล้วก็ยุบไปกมยี่สิบแปดแล้ว
กมยี่สิบแปดเพื่อออกออกขวาหรือออกซ้าย
ไม่ได้ออกเส้นนี้ตรงๆเลยครับๆอ่าเพราะว่าตรงนี้ประมาณกมยี่สิบแปดมันวังว่า
เส้นตรง ครั้งนี้ก็โหไล่ไล่เป็นเกวียนนะ ถ้าน้ำขนาดนี้ได้ไหม
แปดแปดเจ็ดแปดถัง
แปดสิบถัง